เออ คุณครับ ครับนี่คุณคุณทำอะไรของคุณเนี่ย เออคุณครับ เออคุณครับ นี่ โทษนะครับคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อีนี่มันเป็นใคร
ฝ้าย ผมไม่รู้จักเขา
พี่จะไม่รู้ได้ยังไง ก็มันมานั่งตักพี่เห็นเห็นกันอยู่อะ
ฝ้ายผมไม่รู้จักเขาจริงๆผมสาบานได้เลยนะนี่คุณ คุณเป็นใครเนี่ยอยู่ๆมานั่งตักผมได้ไงคุณเห็นไหมว่าแฟนผมอ่ะเขาโกรธผมแล้วเนี่ย
เลิกเล่นละครทำตัวเป็นคนใส่ซื่อได้แล้วพี่กับมันอะต้องเป็นอะไรกันแน่นอนอะ
นี่น้ำซองขวดของแก แกแกทะเลาะกันเหรอแกใจเย็นนะเว้ย
จะใจเย็นได้ไงล่ะเจ๊ในเมื่อมันสองคนอะมานั่งตักกันอยู่ตรงเนี้ย เป็นเจ๊อะเจ๊ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นชู้กันอะ
เอ่อ
เห็นไหมเจ๊ก็คิดเหมือนฉันอะ
เจ๊ไม่ใช่นะเจ๊คือผมไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยผู้หญิงคนนี้อยู่ๆเขาก็มานั่งตักผมเนี่ยผมไม่รู้จริงๆเจ๊
นี่หล่อน แล้วหล่อนเป็นใครฮะนั่งตักเขาทำไมรู้จักเขาเหรอเป็นอะไรกับเขา
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ฉันไม่ได้รู้จักเขาอะค่ะ
เจ๊เห็นไหม
แล้วหล่อนไปนั่งตักเขาทำไม
เอ่อ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าฉันกำลังถ่ายทำอยู่นะคะเอ่อกล้องอยู่ทางนู้นค่ะทางนู้น พี่เคนมานี่แล้ว
นี่คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย คุณมาถ่ายผมแบบนี้ได้ไงผมยังไม่อนุญาตคุณเลยนะ นี่คุณรู้ไหมที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณทำให้ผมกับแฟนต้องทะเลาะกันนะ
นี่เธอ ไม่รู้สึกละอายใจหรือรู้สึกผิดบ้างเลยหรือไง
เอาไฟ ไฟ
นี่หล่อน ถ้าเขาเลิกกันจริงๆขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ถ้าเป็นฉัน ฉันไม่ทำหรอกนะเพื่อยอดวิวของตัวเองเนี่ยถ้าอยากทำก็ทำกับเพื่อนตัวเองนู่นสิ
เออคือฉันก็แค่ถ่ายขำๆอะค่ะใครๆเขาก็ถ่ายกันทั้งนั้นไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนะคะ งั้นนี่ค่ะค่าตอบแทน
เก็บไว้เถอะ แล้วคราวหลังน่ะอย่าไปทำกับคนอื่นเขาอีก หล่อนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องสนุกแต่คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วยนะ ไปเลยไป
เออปะ
ค่ะ
ระวังจะโดนฟ้องนะ คนสมัยนี้นี่
นี่ เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
อ๋อพอดีว่าฉันเห็นอากาศมันร้อนนะคะก็เลยสาดน้ำให้
ถ้าอากาศร้อนก็สาดใส่เสื้อตัวเองสิ
โอ้ยคุณคะฉันก็แค่หวังดีเองนะคะ แล้วเป็นไงคุณเย็นขึ้นไหม
นี่เธอโตมาได้ยังไงฮะถึงได้เป็นคนแบบนี้
โอ้ยคุณฉันก็บอกคุณไปแล้วไงคะว่าฉันแค่หวังดีอะ อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันเฉลยให้ก็ได้นะคะพอดีว่าตอนนี้ฉันกำลังทำคลิปแกล้งคนอยู่นะคะ แต่กล้องฉันอยู่ตรงนั้นนะคะ
สวัสดีครับ
นี่คุณแอบถ่ายฉันอะขออนุญาตฉันหรือยังเสื้อฉันเปียกไม่พอยังมาแอบถ่ายฉันอีกจะรับผิดชอบฉันยังไงฮะ
นี่คุณเขาก็บอกคุณไปแล้วนี่ครับว่าเขาเห็นคุณดูร้อนๆอ่ะเขาแค่อยากจะช่วยคุณให้เย็นขึ้นเท่านั้นเอง อ๋อ ถ้าคุณอยากได้ค่าเสียหายเนี่ยทางเราก็มีจ่ายให้นะครับ
ฉันไม่ได้อยากได้เงินคุณหรอกค่ะฉันแค่ไม่โอเคกับสิ่งที่คุณทำอะ คำว่ามารยาทอะคุณรู้จักไหมหรือว่าเขาสอนมาแต่คุณไม่รู้จักคะ
นี่ จะเอาไงฮะพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
ปล่อยฉันนะ
โอ้ย
อี โดที่แท้ก็ปากแจ๋วนึกว่าจะแน่จริง เฮ้ย ไปเอิญไปเถอะ เฮ้ยเอิญเอิญเอิญวันเนี้ยเราไปแกล้งคนข้างในดีกว่าไป
น่าสนใจ
ไป สนุกแน่วันนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนี่ เอ๊ะ ได้ข่าวว่ามึงข่มขู่ผู้หญิงเหรอฮะ
เออนี่นี่ นี่พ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 ูดเรื่องอะไรครับผมผมไม่รู้เรื่องนะครับ
มึงไม่ต้องมาโกหกเลย นี่ มึงข่มขู่ผู้หญิงไม่พอ มึงยังกระชากแขนเขาอีกพูดสิ
เออเออโอเคครับโอเคครับผมทำแบบนั้นก็จริงครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นนะครับก็แค่ทำไปเพราะหยอกเล่นเฉยๆครับใช่ไหมเอิญใช่ไหม
โอ้ยเออฉันฉันไม่รู้นะคะฉันไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ
มึงหยอกเล่นกันเหรอ มึงรู้ตัวไหม ไอคอนเทนต์ล่าสุดที่มึงทำเนี่ย มึงทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกัน จนผัวโดนเมียตีหัวแตกตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล มึงจะรับผิดชอบยังไง รับผิดชอบยังไง
คือคือ
พูดสิวะ มึงไม่พูดใช่ไหม งั้นมึงโดน
อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะคะ
เจ๊เอ๋
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่พวกแกถ่ายพวกเราได้ไงอ่ะนี่ถ้าพวกเราเกิดหัวใจวายขึ้นมาทำยังไง
นี่ ที่ถ่ายคนอื่นเนี่ยไม่เห็นจะขออนุญาตกันเลย พอมาโดนเองอ่ะรู้สึกไงฮะรู้สึกไง นี่ ที่ว่าคุณทำคอนเทนต์เนี่ย ฉันก็สนับสนุนอยู่หรอกนะแต่ช่วยทำให้มันสร้างสรรค์หน่อยได้ไหมถ้าไม่สร้างสรรค์นะก็ไม่ต้องทำ ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเลิกทำซะนะที่ฉันพูดเนี่ยเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ยังไงก็ขอบคุณเจเอด้วยนะคะที่วางแผนให้พวกเรามาช่วยตักเตือนพวกนี้อะค่ะ วันหลังมันก็คงไม่สร้างเรื่องอีกแล้วนะคะ
คนกันเองทั้งนั้นก็ช่วยๆกันนั่นแหละ
ไปทำคอนเทนต์บ้าๆแบบนี้นะ ไปแล้ว
ครับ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  ไปดิไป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